ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมขั้นตอนและก็เทคนิค ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Ford Everest ตัว Next Gen นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับนะครับในส่วนของตัวอุปกรณ์นะครับที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest ตัว Next Gen กันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับซึ่งเป็นหัวใจหลักนะครับก็คือนะครับ นะครับเจ้าตัว processor ในวันนี้นะครับเราได้เลือกใช้ของทางค่าย Audison นะครับตัว Forza นะครับตัวนะครับ เอ พี นะครับ เอฟ แปดจุดเก้า บิต นะครับมาทำการติดตั้งภายในระบบ เพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับซึ่งมากับเจ้าตัว Ford Everest นะครับนำสัญญาณเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับสำหรับเจ้าตัว Forza จะมีชุด Pre-out หนึ่งชุดตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อมาทำการต่อนะครับเจ้าตัว Power Amp นะครับให้ไดเจ้าตัว Subwoofer นะครับให้ทำงานได้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับในส่วนที่สองก็เป็นเจ้าตัว Power Amp นะครับซึ่งมาทำการนะครับไดเจ้าตัว SubWoofer นะครับเราก็ได้ใช้ของทางค่าย Audison นะครับตัว เอส อาร์ นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปในระบบนะครับอยู่ที่กำลังวัตต์อยู่ที่พันวัตต์ นะครับแล้วก็เจ้าตัว SubWoofer นะครับวันนี้เราใช้ของทางค่ายอเมริกานะครับเป็นของ Kicker นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด สิบ นิ้วนะครับการออกแบบติดตั้งมีความลงตัวกับรถ Ford Everest โดยเฉพาะนะตัวนี้นะครับก็เป็นเจ้าตัว SubWoofer นะครับ ในนอกจากนั้นครับเราก็ยังได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง center เราก็ใช้ของทางค่าย Audison ตัวนี้นะครับตำแหน่งในการติดตั้งอยู่ที่นะครับ center ที่บนแดชบอร์ดนะครับตัวนี้นะครับเราทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง center เข้าไปในระบบ นะครับในส่วนเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับก็เป็นของทางค่ายนะครับ Helix นะครับแบรนด์ Make in เยอรมันนะครับตัวนี้เป็นตัว tweeter นะครับตัวนะครับ พี วัน ที นะครับมาทำการติดตั้งในระบบนะครับเจ้าตัวลำโพงนะครับ mid bass นะฮะนะครับตัวนี้เราก็ใช้ของทางค่ายนะครับ Helix นะครับ พี หก บี นะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปในระบบ และนอกจากนั้นครับใน system นะครับในการปรับจูนระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest ตัว Next Gen คันนี้ครับเราได้ใช้เจ้าตัวนะครับตัวนะครับตัว เจ แอล Max นะครับมาทำการปรับจูนระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest คันนี้โดยเฉพาะ นะครับและนอกจากนั้นครับเดี๋ยวนะครับเราจะนำเพื่อนๆนะครับไปชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติและวิธีเสียงที่สมจริงพร้อมกับเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับเราออกแบบติดตั้งนะครับซ่อนอยู่ในเจ้าตัว body รถนะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้เบสที่ได้หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมเทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถ Ford Everest ตัว Next Gen นะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ชัดเจนนะครับเสียงคนร้องลอยอยู่บนแดชบอร์ดหรือบนหน้าปัดรถนะฮะ นะครับพร้อมกับเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp จะสังเกตเห็นไหมครับโครงสร้างของเจ้าตัว body รถเห็นไหมครับจะมีรอยโค้งรอยเว้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเราจะเลือกแผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพนะครับมีความยืดหยุ่นสูงนะครับมาทำการติดตั้งเพื่อให้ตัว damp ยึดเกาะกับโครงสร้างของเจ้าตัว body รถให้ได้มากที่สุด นี่คือขั้นตอนในการไวสายชุด speaker นะครับ เลือกใช้สายมาตรฐาน โอ เอฟ ซี นะครับ มาทำการไวสาย พอไวสายเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งตัวแผ่น damp เข้าไป เดี๋ยวมาดูเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับทำไมเพื่อนๆสมาชิกที่ใช้เจ้าตัว Ford Everest ตัว Next Gen ถึงได้มอบความไว้วางใจให้กับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์เห็นไหมครับ ดูงาน damp damp กับตัว body รถนะครับ จะยึดเกาะจนขึ้นลายตัว body เราเห็นเห็นไหมฮะแล้วดูรอยโค้งรอยเว้าครับนะครับ ตัว damp จะโค้งเว้านะครับ จะไม่มีการผ่านะนะครับพวกนี้จะลดค่า leak นะครับ ลดค่าพวก vibration นะครับ พร้อมกับนำเทคนิคนะครับในการสร้างเจ้าตัว enforcement เนี่ยนะครับที่เป็นตารางมหอตัวนี้นะครับ เราทำการสร้างกับเจ้าตัว body รถนะครับ เพื่อให้ตัว damp นะครับมีการยึดเกาะที่ดีนะครับ เพิ่มความแข็งแรงให้กับเจ้าตัวแผ่น damp แล้วดูขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งตัวลำโพง MidRange มีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรถ Ford Everest ตัว Next Gen โดยเฉพาะ ดูตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว Passive เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับทำการยึดแน่นหนานะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เราจะได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ จนเป็นที่แพร่หลายณขณะนี้นะครับนะครับ เรามาดูในส่วนการออกแบบตัวตู้ SubWoofer นะครับ เราได้ทำการออกแบบเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับ ซ่อนอยู่ในเจ้าตัว body รถนะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้ฮะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ด้านท้ายรถตัวนี้ครับ เราก็ได้ทำการออกแบบเจ้าตัวตู้ sub ให้ match กับเจ้าตัว SubWoofer นะครับ เวลา sub ทำงานปุ๊บเนี่ยจะได้เบสที่หนักแน่นได้รูปทรงเบสที่ดีนะครับ ไม่เกิดการสั่นกระพือนะครับ แล้วเราเดี๋ยวเราไปดูนะครับ หลังจากที่เราทำการประกอบเจ้าตัวกับด้านข้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของเจ้าตัว SubWoofer นะครับ เวลาทำงานปุ๊บเนี่ยจะให้เบสที่หนักแน่นแล้วนุ่มนวลนะครับ มีความกระชับนะครับ นี่คืองานออกแบบงาน sound concept นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำงานของตัว SubWoofer เห็นไหมครับ ดูความกระชับนะครับ เบสที่หนักแน่นนุ่มนวลเลยว่าเห็นไหมครับเห็นไหมนี่คือการทำงานนะครับ นี่คือขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว SubWoofer นะครับในรถ Ford Everest ตัว Next Gen นะครับตำแหน่งนี้นะครับก็เป็นตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว Power Amp นะครับอยู่ที่ใต้เบาะฝั่งคนนั่งนะครับ เลือกเจ้าตัว Power Amp นะครับให้เหมาะกับรถ Ford Everest ตัว Next Gen โดยเฉพาะนะครับเห็นไหมเวลายึดยึดและติดตั้งมีความลงตัวนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับเรายังได้ทำการนะครับออกแบบติดตั้งนะครับเจ้าตัวลำโพง center เข้าไปในระบบ เพื่อให้ได้มิติและวิธีเสียงที่สมจริงนะครับ มีการสร้างเพจขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อมารองรับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพง center ชุดใหม่นะครับนี่ฮะนะครับตำแหน่งยืดนะครับแข็งแรงแน่นหนานะนอกจากนั้นเราจะได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราไปดูนะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนซึ่งมีความสำคัญมากนะครับนะครับ ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็คือขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมง่ายต่อการ service พร้อมกับนำแผ่นโลหะทำการพับขึ้นรูปเพื่อมายึดโครงสร้างของเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับยึดปุ๊บจะแข็งแรงแน่นหนา และพร้อมกับทำการไวสายก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับซึ่งมีความสำคัญมากครับต่อคุณภาพเสียงนะครับดูเทคนิคในการติดตั้งทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับมีการปรับมุม corner รวมทั้งนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ติดตั้งแบบไหนนะครับให้ตัว damp กับตัว body รถนะครับมีการยึดเกาะได้ดี และนอกจากนั้นนะครับเราจะได้เห็นเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับเราทำการออกแบบดีไซน์นะครับให้อยู่ในโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับพื้นที่ใช้สอยเราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิม พร้อมกับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวงาน Sound Concept นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับและนอกจากนั้นครับเราก็ยังได้ทำการนะครับ set up เจ้าตัว processor นะครับของทางค่าย Audison นะครับตัว Forza นะครับ โดยใช้เจ้าตัว เจ แอล Max นะครับเป็นเครื่องปรับจูนนะครับการเคลื่อนของ phase นะครับซึ่งมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเครื่องเสียงรถยนต์นะครับอย่าลืมนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับตำแหน่งในการติดตั้งก็มีความแตกต่างกันไประยะห่างของเจ้าตัวลำโพง mid กับตัว tweeter นะครับก็มีผลต่อเรื่องของ phase เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเฉพาะนะครับโดยใช้เจ้าตัว เจ แอล Max มาทำการวัดการเคลื่อนของ phase นะครับพร้อมกับทำการปรับแต่งค่าพารามิติก นะครับในเจ้าตัว processor นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติแล้วที่เสียงดูครับให้สังเกตนะครับการทำงานของเจ้าตัว SubWoofer นะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับได้รูปทรงเบสที่ดีนะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีครับอยู่บนแดชบอร์ดโดยเฉพาะการทำงานของเจ้าตัวลำโพง center ครับให้มิติและที่เสียงได้ชัดเจนมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังกันดูนะครับ
Con, con, conte.
What?
Ey.
Es el Hamlet Shorty.
Dice.
Come on.
Ella se trajo una onza Cali Kush, pa' salir de noche se pone de rojo rush. No fumó pa'l coche, pa' acá hagamos kushi kush. Tiene la recorta, la mochila huele tush. La gatita que era un gato matatán, la moñita en el stand, toda su ganga en el agua. Trago viene, trago va, se rancharon como el can. No le llega, no le da, está sonando ratatán, tan, tan.
La gatita quiere un gato matatán, la moñita en el stand, toda su ganga en el ava. Trago vienen, trago pan, se rancharon con el can, no le llegan, no le dan, están sonando ratatán, tan, tan. Mucho ando lanzando en Kidama, con el Caliuchi se pone sucia en mi cama, enrolando blones más verde que camisa más. Mami va a comerte como un sushi kanikama. Mucho brillo voy a hacer que se desvele. Vamos a hacernos millos como Rockefeller. Chori, si te pillo, sí que va a ser un bestseller. Si sabes que yo soy pillo, entonces gata no me celea.
Ella se trajo una once Cali Kush, pa' salir de noche se pone de rojo rush. No fumó pa'l coche, pa' acá hagamos kushi kush. Tiene la recorta, la mochila huele tú. La gatita que era un gato matatán, la En el stand, toda su ganga en el agua.
ครับหลังจากที่เราทำการทดสอบฟังนะครับ ฟังสึกนะครับมีความตื่นเต้นนะครับ ฟังแล้วมีความเร้าใจนะครับ ฟังได้หลากหลายสไตล์ โดยเฉพาะการทำงานของตัว SubWoofer นะครับ ให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับ ได้soundstage บน dashboard เสียงคนร้องชัดๆนะครับ ถ่ายทอดเลยชิ้นดีครับที่โดดเด่นนะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest ตัว Next Gen คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Ford Everest ตัว Next Gen นะครับ อยากจะได้ฟังมิติ แล้วที่เสียงที่ชัดเจนนะครับ ฟังเป็นระดับ High End นะครับ ก็เชิญได้ที่ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Everest ตัว Next Gen คันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ